สวัสดี
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาทำอะไร
เก็บมาเลย
ไอ้จับลงไว้
จินเก่าตูด
จับลงเหรอ
ไม่ทำแบบ
แท็กเตอร์ลงด้วยดิ
ลงเอง
ยังใหม่ถึงไว
เกสมันหุ่นแล้วเป็นหน้าที่ของคนสองคนได้ไหม
เอาน้ำลาย
เกฟเมื่อกี้มึงว่าเมื่อกี้มึงเอาเช็ดเหงื่อแล้วมาเช็ดปากกูเลย ดีลูกดี
โอ้ยบีบาง
เช็ดปากมาบี
ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนหน้านั่งเฉยเลยเออ
กับดักเราไหมวะ เรา
หนังสือวะ
พอละ เดี๋ยวขอนึกภาพก่อน
อยากสัตว์ช็อตนี้
พอมันตอนแบบ
ปวด ปวด
พอมันแบบพอมันแบบ
ปวดโผล่มา
ไม่มันจะไม่ยืนขวดเว้ย
มันได้นะเว้ยมันดูแบบเหมือนมีคนเดินเข้ามา
เมาแล้วแล้วแต่เมาแล้วพอเลยจะหักพอเลย
เฮ้ยมึงเข้าไปใกล้ไปเฮีย
ใกล้ไป
น่ากลัวน่ากลัว
ให้มึงนะ
มึงมาร์คมึงมาร์คเข้าไปตรงนี้เลยบี
ใบไม้แห้งกูหายไปไหน
จริงๆเดินมาเดินมา
เออลืมไอ้เหี้ยพูดเมื่อไหร่ว่าเล่านะคะ
กูอยู่ข้าง มันจังหวะนี้เตือนเตือนเตือนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เข้าเข้าเข้ามาก่อนตอน เข้าเข้ามาก่อน
ตอนที่มึงซ้อมตอนแรกที่มึง
ที่มันตื่นตื่นตื่น
ไอ้นักเตอร์สังเกตโจ๊กมึงผลักหลังกูกูจะเดินเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากทำอย่างเงี้ยเราเข้ามาเลย เอาใหม่นะ
จะแดกแมงวันแล้วนะ
จีนจีนอ่ะจีนต่อ
เล่าไหมคะ โอ้ยเหี้ยลืม
เดิน เราไหมครับ
ครับ
เดิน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  ไม่เอาไม่เอาหากคิดจะลองช่วยกันเตือนน้องน้องไงอยากคิดจะลอง
ไม่พร้อมกันเลย
จะลอง มั่วมั่ว
ดูอยู่ ปิดเลยเล่าเลย
ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กินค่ะ
ครับ
กินค่ะ
ซา
โจไม่ไหวแล้ว วันนี้มาทำอะไรครับบี มีเงียบอ่ะ
ฮะอาพูดกับเราเหรอ เรากำลัง
มาแล้วโจมาแล้ว
ฟังเหตุผลนะรู้ป่ะทำไมกูไม่ไป
โอเคครับตอนนี้ ขอกกเรากำลังเครียดอยู่
เฮ้ยแล้วอาร์มจะเดินไปไหนเนี่ย
เดินตรงไปเรื่อยไปถ่ายเรื่อยตอนมายืนมา ไม่ต้องถ่ายแล้วมายืนดีกว่า
มึงก็เคลียร์กระเป๋าไปสิครับง่ายๆ
เฮ้ยทำเป็นมา ไม่หลอกออกไปเลยโต้หน้าดิ ที่เดินหนีเลย
โอ้ย
พูดต่อดิ ว่าวันนี้เรามารณรงค์กันเรามีเพลงอย่ามึนอย่าเมาพูดไป
ก็วันนี้ เราทุกคนมารณรงค์ การงดเหล้าและงดสูบบุหรี่
น้องๆครับน้องๆรู้ไหมครับเออเหล้ากับบุหรี่เนี่ยมันไม่ดีตรงไหน
น้องเนี่ยอย่าสูบเลยบุหรี่อ่ะอย่าดูดเลยเหล้า อย่ากินเลยเหล้า
หนึ่งสองสาม เออหันกลับ
ไอ้นับหนึ่งอาร์มนับอาร์มนับหนึ่ง ไอ้อาร์มนับหนึ่งคนเฮียนเต้นะ
เออเออโอเค
ชายชาลีชา
หนึ่งสองสาม โอเคโอเคโอเค